สวัสดีครับ ผมนายสรายุทธวงศ์วานกรมครับ เป็นนิสิตบัณฑิตศึกษา วิศวกรรมสิ่งแวดล้อมครับ วันนี้เราจะมาติดตามการทดลองการบำบัดน้ำแบบใช้อากาศและไม่ใช้อากาศนะครับ ในสัปดาห์ที่ สาม
จากการสังเกตด้วยตาเปล่านะครับ การบำบัดแบบไม่ใช้อากาศพบว่ามีความใสมากกว่านะครับ ในส่วนที่เป็นสี แล้วก็ปริมาตรนะครับไม่ลดลงจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของการบำบัดแบบใช้อากาศนะครับพบว่าสีจะมีความเข้มมากกว่านะครับ แล้วก็มีปริมาตรของน้ำนะครับลดลงนะครับ เนื่องจากมีการระเหยออกไปนะครับ
ต่อไปเราจะเป็นการตรวจวัดทางเคมีเบื้องต้นนะครับ ซึ่งเราจะตรวจวัดเทียบกับสัปดาห์ที่ สอง และสัปดาห์ที่ หนึ่ง ที่ผ่านมานะครับ
ค่า พี เอช ที่วัดได้ในสัปดาห์นี้เท่ากับ เก้าจุดสี่หก ครับ Conductivity เท่ากับ สองจุดแปดหก มิลลิซีเมนส์ต่อเซนติเมตร ค่า ดี โอ ที่อุณหภูมิ ยี่สิบแปดจุดห้า องศา เท่ากับ สามจุดหกสอง มิลลิกรัมต่อลิตร ฝั่งซ้ายแบบเติมอากาศพบว่าปริมาตรของน้ำลดลงทุกสัปดาห์ ในส่วนฝั่งขวาแบบไม่เติมอากาศ พบว่ามีสีใสขึ้นเมื่อเทียบกับแบบเติมอากาศ นี่คือภาพเปรียบเทียบการบำบัดของทั้งสองระบบทั้งสามวีคครับ นี่คือตารางเปรียบเทียบการบำบัดน้ำของทั้งสามสัปดาห์ครับ ในการบำบัดน้ำแบบใช้อากาศที่เราทำการตรวจวัด พบว่าค่า พี เอช ลดลงจากสัปดาห์ที่สองมาอยู่ที่ เก้าจุดสี่หก ค่า Conductivity เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ค่า ดี โอ ลดลงจากสัปดาห์ที่สอง ทั้งนี้อาจเกิดจากปริมาตรของน้ำที่ลดลง หรือเกิดจากการวัดที่อุณหภูมิแตกต่างกันครับ